Test แหพีอีครับเจ็ดเซนสิบศอกนะครับผืนนี้ สานด้วย พี อี เบอร์สี่สิบนะครับหกสิบปอนด์นะครับ น้ำหนักแหอยู่ที่สี่กิโลหกขีดนะครับ เนื้อแห เนื้อแหหนักหกขีดนะครับลูกแหหนักสี่กิโลครับรวมแล้วสี่กิโลหกนะครับเดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ test แหพีอีครับเจ็ดเซนสิบศอกน้ำหนักสี่กิโลหกขีดนะครับ โยกเบาๆนะครับต้องโยนแรงครับ สวยงามนะครับบาสุดจอมนะครับ ครับให้ดูครับ นี่ครับ บาสุดจอมนะครับ ครับยอมยามาต่อจัดส่งให้นะครับ